ท่ามกลางความร้อนระอุของแผ่นดินชมพูทวีป ที่นั่นดินแตกระแหงพอๆ กับจิตใจของผู้คน กฎเกณฑ์โบราณจองจำมนุษย์ไว้ด้วยสายเลือดและวรรณะ และสำหรับโกกีลา นางเกิดมาเพื่อถูกตราหน้าว่าเป็นความอัปยศ เป็นเพียงจัณฑาลผู้ไร้ค่าในสายตาโลก นางไม่เคยเงยหน้าสบตาใคร ไม่เคยคาดหวังความเมตตา จนกระทั่งเสียงฝีเท้าที่สงบนิ่งคู่หนึ่ง หยุดลงที่หน้าบ่อน้ำของนาง
ดูก่อนน้องหญิง เราเดินทางมาไกลและกระหายน้ำนัก ท่านพอจะมีน้ำใจแบ่งปันน้ำในเหยือกนั้นให้เราดื่มสักนิดได้หรือไม่
ท่านผู้เจริญ ถอยออกไปเถิด อย่าให้ความบริสุทธิ์ของท่านต้องแปดเปื้อนเพราะคนอย่างข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นจัณฑาล และน้ำในถังนี้ก็เป็นน้ำของคนชั้นต่ำ ท่านจะดื่มมันได้อย่างไร
น้องหญิงเอ๋ย เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อถามหาวรรณะหรือนามสกุลของท่าน เราไม่ได้มาเพื่อตัดสินว่าใครสูงส่งหรือต่ำต้อย เราเพียงมาขอน้ำเพื่อดับกระหายเท่านั้น และน้ำใจของท่านนั่นต่างหาก คือสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุด
สายน้ำที่ไหลรินในวันนั้นมิได้เพียงแค่ดับกระหายทางกาย แต่กลับชโลมหัวใจที่แห้งผากของนางให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
ดูก่อนภิกษุและพุทธบริษัททั้งหลาย แม่น้ำสายต่างๆ เมื่อไหลไปรวมกันที่มหาสมุทร ย่อมละทิ้งชื่อและวรรณะเดิมของตนเพื่อกลายเป็นหนึ่งเดียว เช่นเดียวกับในธรรมวินัยของเรานี้ ไม่มีกษัตริย์ ไม่มีพราหมณ์ ไม่มีจัณฑาล มีเพียงมนุษย์ผู้ฝึกตนเพื่อความหลุดพ้นเท่านั้น